ตำนานพระเกจิ ย้อนกลับไปในสมัยที่การแพทย์ด้านศัลยกรรมยังไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้ หากใครที่ประสบอุบัติเหตุแขนขาหักก็มักจะรักษาไม่หายขาด ที่ถูกตัดแขนขาทิ้งไปนั้นก็มี แต่สำหรับคนในพื้นที่เขตจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงแล้ว หากประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมุ่งตรงไปหาหลวงพ่ออินแห่งวัดเกาะหงส์กันทั้งนั้น หลวงพ่ออิน อินทโชโตแห่งวัดเกาะหงส์ ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ท่านเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านการรักษาโรคกระดูกหัก แขนหัก ขาหัก โดยใช้วิธีการรักษาด้วยสมุนไพรและคาถาอาคม วิธีการรักษาของท่านนั้นเลื่องลือไปไกลจนมีผู้มาขอให้รักษามากมายนับไม่ถ้วน หลวงพ่ออินท่านมีนามเดิมว่าทองอิน นามสกุลทองหล่อ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น สิบค่ำเดือนแปดปีมะเมีย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ณ ที่บ้านท่าประชุม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี บิดาของท่านชื่อแช่ม มารดาชื่อจัน มีพี่น้องร่วมกัน สิบเอ็ด คน ท่านเป็นบุตรคนที่เก้า สกุลเดิมของบิดาท่านนั้นเป็นคนจีนอยู่เมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย มีอาชีพทำไร่ต่อเรือและค้าไม้ซุง ต่อมาได้อพยพมาทำการค้าขายที่ตำบลเกรียงไกร อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี มีอาชีพเป็นช่างทองและค้าขายจนได้เป็นนายอากร ต่อมาก็ได้เลิกกิจการแล้วกลับไปประกอบอาชีพที่จังหวัดปราจีนบุรี แล้วหลวงพ่ออินท่านก็ได้ถือกำเนิดขึ้นที่นี่เอง เมื่อท่านอายุได้เก้าปีโยมบิดาก็ถึงแก่กรรม มารดาของท่านจึงได้อพยพมาอยู่ที่บ้านเกาะ ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งก็เป็นภูมิลำเนาเดิมของมารดาท่านนั่นเอง ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านนั้น ทางมารดาก็ได้นำตัวท่านไปฝากไว้กับพระอาจารย์รุ่งวัดบ้านเกาะ เพื่อให้เรียนหนังสือทั้งไทยและขอมอันเป็นที่นิยมกันในสมัยนั้น จนกระทั่งเข้าสู่วัยรุ่นจึงได้ออกไปช่วยโยมมารดาประกอบอาชีพ ครั้นเมื่อมีอายุครบบวชท่านจึงได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดบ้านเกาะ โดยมีพระอาจารย์กันเจ้าอาวาสวัดบ้านเกาะ เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าอินทโชโต หลังจากที่บวชแล้วหลวงพ่อก็ได้ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยจนซาบซึ้งเข้าถึงสัจธรรม ในพรรษาที่ห้านั้นท่านก็ได้รับนิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกรดอยู่หนึ่งพรรษา จากนั้นจึงกลับมาอยู่ที่บ้านเกาะตามเดิม และในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ท่านก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสปกครองวัดบ้านเกาะหรือวัดเกาะหงส์ในปัจจุบันนี้นั่นเอง กิตติคุณพิเศษของหลวงพ่ออินก็คือ วิชาด้านการแพทย์แผนโบราณที่ท่านได้ศึกษาและรวบรวมตำราต่างๆเกี่ยวกับยาสมุนไพรเอาไว้อย่างมากมาย และมีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคกระดูกเช่นกระดูกหัก กระดูกแตก นอกจากนี้ท่านก็ยังสามารถรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาต และมีพลังจิตที่สามารถรักษาโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างชะงัดอีกด้วย นอกจากที่หลวงพ่ออินท่านจะเป็นพระภิกษุที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยและเป็นที่พึ่งของผู้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว ท่านก็ยังมีความชำนาญในเชิงนวกรรมอีกด้วย ตลอดอายุของหลวงพ่ออินท่านได้บำเพ็ญคุณงามความดีไว้มากมายทั้งทางด้านการอบรมสั่งสอนให้ชาวบ้านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และท่านก็ยังเป็น พระนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่อีกรูปหนึ่งด้วย สำหรับในด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านนั้น ท่านได้สร้างเอาไว้หลายๆรุ่น อย่างเช่น รูปหล่อปั๊มจับเข่ารุ่นแรก เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่ เหรียญขวัญถุงปีพศสองพันห้าร้อยหก รูปหล่อปั๊มพิมพ์ยืน เหรียญพิพัฒน์เตารีดเป็นต้น ซึ่งประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านนั้นจะโดดเด่นไปทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน หลวงพ่ออินท่านถึงแก่การมรณภาพลงเมื่อวันที่ หก มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม รวมสิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี แต่ถึงแม้ว่าท่านจะดับขันไปนานแล้ว แต่ทว่าสรีระสังขารของท่านนั้นกลับไม่ได้เน่าเปื่อยลงไปแต่อย่างใด อันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนัก และร่างของท่านก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่วัดเกาะหงส์มาจนถึงปัจจุบันนี้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงบารมีธรรมอีกท่านหนึ่งของเมืองปากน้ำโพและสยามประเทศของเรา หลวงพ่ออินอินทโชโตแห่งวัดเกาะหงส์จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ สำหรับในคลิปนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณมากมายกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะ วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนละเด้อ บายบาย